ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูไมค์ Bm800 นะครับที่สั่งซื้อมากับ Lazada นะครับเป็นไมค์ราคาถูกๆสำหรับคนที่เริ่มต้นอยากจะทำ อะไรชอบเพลงอย่างเงี้ย ส่วนตัวผมก็ซื้อมาลองดูนะครับจาก Lazada ราคาไม่แพงมาครบเซ็ตแล้วก็จะอัด ไปลงในคอมพิวเตอร์อัดโดย กีตาร์ตัวนี้อัดโดยใช้ไมค์จ่อนะครับไม่ได้เสียบเข้า กับคอมพิวเตอร์อะไรนะครับ นี่คือเสียงกีตาร์จากตัวนี้นะครับ เราขออนุญาต cover เพลงพี่หนุ่มกะลาแล้วกันครับผม
ถ้าเธอแน่ใจแล้วว่าจะเลิกกับฉัน ฉันก็คงต้องยอมใช่ไหม ถึงจะไม่แน่ใจ ว่าทำไมต้องจบ แต่ก็เคารพการตัดสินใจ ยังเหลือ แค่สักนาทีหนึ่งไหม เพราะฉัน มีอะไรจะถาม ฉันยังคุยกับเธอได้ไหม ยังเป็นเพื่อนได้หรือเปล่า หรือวันไหนเธอฉันเหงา ฉันมาหาเธอได้ไหมฉันยังโทรหาเธอได้ไหม วันละครั้ง หรือน้อยกว่านั้นก็ได้ หากมันดูเป็นการไปรบกวนใจ ก็คงแล้วแต่ใจเธอ ถ้าเธอถามตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้ ต้องใช้ชีวิต ต่อไปอย่างไร หรือจะเริ่มจากศูนย์เริ่มจึงไม่เหลือเธอ หัดอยู่ลำพังคนเดียวให้ได้ ยังเหลือ แค่สักนาทีหนึ่งไหม เพราะฉัน มีอะไรจะถาม ฉันยังคุยกับเธอได้ไหม ยังเป็นเพื่อนได้หรือเปล่า หรือวันไหนเธอฉันเหงา ฉันมาหาเธอได้ไหมฉันยังโทรหาเธอได้ไหม วันละครั้งหรือน้อยกว่านั้นก็ได้ หากมันดูเป็นการไปรบกวนใจ ก็คงแล้วแต่ใจเธอ
จบไปแล้วนะครับอย่าถือสานะครับเราฝีมือการร้องแล้วก็การเล่นอยากให้ฟังดูอาจจะมีเสียงน้อยเกิดขึ้นนะครับ ถ้า เรามี sound card ดีๆหน่อยก็จะทำให้ มันดีขึ้นนะครับ สรุปก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับ ก็สามารถเอามาลองมาเล่นมาศึกษาดูได้